เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่นิพนธ์กันนะคะนักลงทุนค่ะ อ่า เดี๋ยวเรารอพี่นิพนธ์กันแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
หน้าตาสดใส กี่โมงแล้วคะพี่ สวัสดีค่ะ <chuckles>
อ๋อที่นี่เหรอหกโมง
ใช่ใช่
หกโมงสี่สิบ
อ๋อ กำลังตื่น กำลังตื่นพอดี อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงอะ มีความสุขกันนะ พี่นิพนธ์นะ สุ- สุขภาพแข็งแรงสดใสนะฮะ เออ
อืม
อากาศดีตอนนี้
คือคือรายการนี้มันเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
คุณม่อนนั่นแหละนะ
ค่ะ ค่ะ ดีแล้วแหละ พักผ่อนเถอะพี่
แชร์ให้ดู
เที่ยว เที่ยว เที่ยว
โอเคอ่าพาไปเที่ยว
อืมเนี่ย อ่า นี่โชว์ โชว์ว่า สวยสวยนักทุนนะ
พาไปเที่ยวหน่อย อันนี้อยู่ที่ทอมโซนะ
อ่า อ่ะ
อ่าแล้วก็
ค่ะ
อันนี้คือสมาชิกนี่
โอ้
ที่ Business Line ไลฟ์มาแหละ
ไปกันหลายคนนะ เออ อ่ะ คุณหมอดิดไปด้วย
ก็
เออ เออเห็นละ
หมอดิดหมอมาด้วยโอ้สนุกสนานหมอดิด
ค่ะ ค่ะ เออ
พวกนี้มือ
รวยทองแหละหมอ อืม
มือทองมือหุ้นหมด
<chuckles>
แต่ละคน
ค่ะ ก็เลยทองเลย <chuckles>
มีครบทุกตัวนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไหวโฉบาบา
หุ้นนอก โอ้ เยี่ยมเลย
นะครับ มีครบอันนี้ไปดูแสงเหนือ
ค่ะพี่
อันนี้แสงเหนือนะนี่อันนี้อยู่ที่เมืองนี้ก็สวยพอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เมืองที่สองเพิ่งมาถึงเมื่อวาน
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ถ้าเรือสวยสีสวย
สวยๆ เออ
โอเค
เออ
อ่ามาเรื่องของเราบ้าง
ได้ค่ะพี่ รอทองคำออไทม์ไฮ
ก็ตามนั้นเลยทองคำก็ตามที่บอกนะฮะไม่ได้มีอะไรที่น่า
ค่ะ อืมอืม
ตกใจอะไรก็ยังไปต่อเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อ่าโลมาแล้วก็โลต่อไปนะฮะแบ่งพอร์ตเป็นสองส่วนนะครับแบ่งไปไอ้สั้นก็สั้นยาวก็ยาวนะฮะอย่าอย่าไปยุ่งกันนะฮะมันเป็นการฝึกจิตวิทยาของเรานะฮะแล้ววันหนึ่งเราก็จะเลิกทำนายทุกทุกเรื่องแล้วก็มาใช้ระบบอย่าไปทำนายอะไรเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม
ว่าตามระบบไปหุ้นก็ต้องบอกว่าเราซื้อหุ้นที่มันอยู่ในธีมโลกไหมนะฮะ
ค่ะ
ส่วนไอ้พวกตราสารพวกนี้ก็อย่าไปคิดมากมายนะฮะว่าไปตามระบบสี่บวกหนึ่งนะครับอ่ะใครยังถืออยู่ครับจากสามสองเจ็ดสองนะฮะยกมือหน่อยดิเก้าถืออยู่แปลว่าเราจะออกไปโลกลับมาแล้วยังถืออยู่นะฮะเรามารอบนี้มาจากสามสองเจ็ดสองนะฮะสำหรับรุ่นที่เรียนสี่บวกหนึ่งรุ่นยี่สิบห้านะฮะ
ค่ะ อะ ค่ะอืมสิค่ะ
ก็คำนวณดูแล้วกันห้าร้อยกว่าเหรียญ
อืม ใช่ ๆ
มากมายมหาศาลหนึ่งคอนแทคนี่ก็แบบโอ้ได้คือจะได้ประสบการณ์ที่ดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วรอบนี้พี่บอกเลยว่ามันง่ายที่มันเป็นรอบที่ง่ายที่พี่บอกไปสามสองเจ็ดสองแล้วมันจะง่ายนะแต่เป็นง่ายฉากสุดท้ายเลยนะ
ค่ะ อืม
สำหรับมือใหม่เนี่ยคือรอบเนี้ยใครที่ทนไม่รู้ก็จะได้นะฮะแต่อย่าเลิกนะครับเพราะรอบนี้เป็นรอบที่ง่ายที่สุดนะครับหลังจากนี้จะไม่ง่ายแล้วนะ
ค่ะ อืม
เนี่ยการปรับฐานรอบนี้แล้วต่อไปจะไม่ง่ายแล้วที่ได้มาก็อาจจะคืนนะก็ระบบจะบอกล่วงหน้าได้หมดว่าคือความง่ายของมันของรอบนี้คือว่ามันไม่ผันผวน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ผันผวนนะฮะ แต่หลังจากนี้แล้วพอรอบต่อไปเนี่ยมันจะผันผวนแรงมันจะมีผันผวนวันหนึ่งเป็นร้อยเหรียญวันเดียวนะ
อืม
สองร้อยเหรียญ
ค่ะพี่
สามร้อยเหรียญกรอบใหญ่ของการผันผวนอาจจะถึงห้าร้อยเหรียญเจ็ดร้อยเหรียญอะไรเงี้ย้
โอ
ซึ่ง ระบบมันเขียนไว้อย่างนั้นแต่ยังไม่ไม่ใช่รอบนี้นะรอบนี้ต้องไป
ค่ะ
ไปต่อไปอีกนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้มาต่อใช่ไหม แล้วก็สัปดาห์นี้
ค่ะ
ก็น่าจะเห็น สี่พัน ละมั้งนะฮะ ที่พี่เตือนมาตลอดว่า
สี่พันเหรียญ ค่ะ
อย่า short ไอ้ไอ้สี่พันนี่อย่าไปจำอย่าไปจำ
อืม ค่ะ
นะ
ค่ะ
จำว่าเดี๋ยวมันจะ reversal เองสี่พันเรามาจากไหนเราก็คิดว่ามาจากไอ้ตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยสามเก้าเจ็ดแปดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้วิธีผ่อนไปบ้างนะฮะ
อืม
ทีเฟกบ้านเราก็จะเป็นตัว Z แล้วใช่ไหมฮะ
ตัว Z แล้วครับ
เออบ้านเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับสลับตัวไปสลับตัวมาหุ้นนะฮะวันนี้ก็จะเอาทูมาเล่นนะแต่นั้นจะเห็นว่าถ้าเล่นทองอ่ะมันจะง่ายกว่า
ค่ะ
แต่ทีเฟกอ่ะ
ค่ะ
มันจะยากมันจะยากเพราะว่าตกลงมันก็จะขึ้นหรือมันก็จะลงล่ะอันนี้มันบอกว่ามันปรับฐานอยู่นะฮะ
อืม
แล้วมันก็คือตกลงเอาไงวะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ต้องยอมรับสภาพบ้านเรานะครับว่า
ใช่ๆ ค่ะ
มันไม่มีหุ้นใหม่ๆอะไรเข้ามาแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะนักวิเคราะห์เขาพูดเป็นอะไร วนเทปอะวนเทปพูดตัวนู้นพูดตัวนี้พูดตัวนั้นแต่ราคามันก็วนอยู่แถวเนี้ย
ค่ะๆๆ อือ ๆ ๆ
ซึ่งซึ่งตลาดบ้านเรามันเหมาะกับคนที่เล่น ดี ดับเบิลยู
ค่ะ
ดี ดับเบิลยู นี่เหมาะสุดเพราะว่ามันไม่ต้องการการขึ้นที่เยอะเราแค่มองให้ถูกทางนะฮะ
อาใช่ๆ ค่ะๆ
มองให้ถูกทางแล้วก็เล่นสั้นเราเราชอบอยู่แล้วใช่ไหมอย่างนี้
อืม
True ขึ้นมาเงี้ย
ใช่
คุณไป ดี ดับเบิลยู ทู ตัวไหนก็ได้คุณก็เห็นว่าปึ้งขึ้นมาคุณก็จบไปก็มีตัวหมื่นวนวนทุกวันอย่างเงี้ยนะฮะ
ๆอาปึ้งจบ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าแล้วตัวไหนไง อันนั้นคือประเด็น
ตัวไหนคะ
ก็เราก็ไม่รู้ไง
อืม
เราต้องรู้ก่อนพรุ่งนี้ว่าเราจะได้ไป ไป ไปไป
เก็บไว้
ลองของไว้ก่อนเออ
ซื้อดี ดับเบิลยูเก็บไว้ก่อน <chuckles>
ซีดี ดับเบิลยู เออขาลองไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็น อีเฟกเราจะเห็นว่าไอ้ความยากง่ายไม่ถึงว่าทั้งง่ายมันหาตังง่ายถ้ายากมันหาตังยากนะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันแปลว่าแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่มันดีสำหรับคนกลุ่มหนึ่งนะคราวนี้ถ้าเรามาดูในในหุ้นต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็คงหนีไม่พ้นนะครับ
ค่ะ
สี่สหายนะครับสี่สหายที่เรามากันบาบาไปตู้นะฮะแคทแอลนะฮะ
จีน
แล้วก็ ไขว้ไขว้โฉนะฮะไขว้โฉนี่ก็แนะนำมาตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ
ค่ะ
น่าจะเป็นพระเอกทั้งหมดนะครับ อ่าแต่ดูตรงนี้ก็คือ แคท แอล วันนี้ก็เป็นพระเอกอยู่ คือคำว่าคำว่าง่ายมันแปลว่ามันมีเทรนด์ คือมันขึ้นมันก็คือขึ้นสองก็คือว่า
ค่ะ
ถ้ามันขึ้นแล้ว เป็นแบบเนี้ย พรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบเนี้ยเออคือเราสามารถคาดได้คำว่าง่ายแปลว่าเราสามารถดูจากเทคนิคแล้วก็คาดได้นะฮะว่ารอบนี้มันไม่งอแงละนะอย่างที่พี่แนะนำอ่ะพี่บอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยใครเล่นบาบาใครเล่นไปตู้เลยเนี่ยคือมันยาก
ค่ะ
แต่รอบเนี้ยมันง่ายง่ายแปลว่าไม่สนใจเรามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
แล้วก็จะมีกำไรของตัวกิจการออกมา support ไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งทุกคนเชื่อมั่นเนี่ยนะฮะแล้วนั่นแหละ คือธรรมชาติของคุณก็คือมันก็จะฆ่าเราด้วยความโลภของเรานะ อันนี้เป็นเป็น ศาสตร์ของการเล่นหุ้นทุกตลาดเหมือนกันหมดนะครับไม่ไม่มีอะไรมากมายกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าขึ้นไปแล้วมีพื้นฐานรองรับตัวแรกที่เราดูก็คือ
ค่ะ
ไปตู้นะฮะ
จะไปตู้
ไปตู้นี่หายไปไหน เก้าแปดแปดแปดว่า อ่านี่เก้าแปดแปดแปดนะครับ อ่าแบบเนี้ย ถ้าเป็นทั่วไปพี่ก็ไม่กล้าแนะนำหรอกพี่อันนี้พี่ก็บอกว่าเนี่ยมันปรับฐานเนี่ยซื้อได้พี่จะพี่จะบอกเนี่ย ปรับฐานซื้อได้ ไปตู้นั่งอยู่ขั้นยังไม่ได้แรงสุดขีดนะฮะ ยังไม่ได้ขึ้นแรงแบบทำร้าย ทำร้ายล้าง
ค่ะ
ยังทำให้บางคนยังไม่มั่นใจว่าซื้อได้ไหมแบบนี้ซื้อได้แต่แต่พี่ไม่การันตีว่ามันจะลงไปข้างล่างนะเอาว่า
อื ม
ของจริงจะลงไม่เยอะ มันจะไม่ลงแบบอยู่ดีๆไปตู้ลงตัวเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยธรรมดานะ วันไหนลง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนสวรรค์ประทานแต่ซื้อให้เสร็จในหลุมเนี่ย
อืมอืม
ซื้อซื้อให้เสร็จ
ค่ะ
ซื้อให้เสร็จอย่าไปอะไรมากฝึกฝึก ฝึกไปนะฮะฝึกไปไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะฮะ อ่าบาบาดีวันนี้ก็เป็นพระเอกพอสมควรเนี่ยแบบนี้ก็ซื้อได้แต่รอบก่อนนี่ซื้อไม่ได้นะโดนนะ
ค่ะ
เนี่ยโดนนะฮะโดนนะครับ คราวนี้เวลาซื้อซื้อให้เสร็จแล้วยอมรับการปรับฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นทำได้แค่นั้นจริงๆนะฮะพอยิ่งช้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นอะไรที่
ไป
เออมันจะเสียหายทีหลังเนี่ยแล้วเวลาเราดูว่าสูงเนี่ยนะครับมันสูงเนาะ
ค่ะ
ดูฝั่งนี้เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย ก็ดอยอยู่นี่อ่างั้นต่ำดีกว่า
โอ้โฮยอดดอย ร้อยเจ็ดสิบเหรียญ
อยู่กลางทางเออเงี้ยเราเราต้องหาวิธีช่วยช่วยตัวเอง
อืม
ก็คือเรื่องจิตวิทยาแต่พื้นฐานไม่ต้องพูดอยู่แล้วมันถ้าพื้นฐานดูว่าสูงก็ไปเทียบกับเทคเดียวกันในอเมริกานะเราจะเข้าใจว่า
สามร้อยยี่สิบ ค่ะ
คือไม่รู้เขาไม่ได้เปรียบเทียบเราเปรียบเทียบเพื่อจริงๆมันเรื่องจิตวิทยานะ เออถ้าเทียบกับ
ค่ะ
บาบาเนี่ยนะถ้าเทียบกับอเมซอน พี อี ก็ต่ำกว่าเยอะนะอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบกล้าถือ เดี๋ยววันหนึ่งคุณจะเข้าใจเรื่องที่พี่พูดเรื่องหุ้นว่ามันคืออะไรนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะพี่สรุปไปอย่างนั้นแต่มันมีความเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อยู่
ค่ะ
ที่เป็นฐานที่ทำให้เราสามารถคิดได้นะฮะ แต่ว่าเท่าไหร่ใครจะได้ใครจะเสียนะ คนละศาสตร์นะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแคช
สามเจ็ดห้า ศูนย์
แอล นะครับที่พี่เคยให้ดูว่าเนี่ยไปดูในจีนอ่ะมันกำลังจะทำ all time high นะฮะ ไม่ได้คุณก็ต้องซื้ออ่ะนะฮะหุ้นมือหนึ่งลำดับหนึ่งของโลกในเรื่องของ แหล่งกักเก็บพลังงานทั้งหลายเลยนี่เพิ่งเบรกนะฮะเดือนนี้เพิ่งเบรกมันเล่นง่ายที่ว่ามันหลุด
ค่ะ
สามจุดเจ็ด แล้วก็ stop loss นั่นเองนะฮะ อันนี้ต้องถือว่า เริ่มขึ้นนะ นะฮะถ้าพี่ดูตามชาร์ตพี่เนี่ยนะฮะ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบกับสี่ร้อยใช่ไหมฮะ ก็เป็นร้อยหกสิบเนี่ยจะไปเนี่ยพี่ว่าอย่างน้อยก็ ห้าร้อยกว่าหกร้อย พี่ว่าแถวนี้ยังมียังมีอยู่นะ upside มีพอสมควรนะฮะ เราก็จะมีตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้อันนี้ซื้อได้พี่บอกว่าถ้ามันถ้ามัน sideway อยู่เนี่ยเรารู้ว่ามันเป็น bullish flag มันก็ใช้ได้นะ มันน่าจะ จบตรงนี้แถวเก้าสิบร้อย นะฮะ อันนี้ก็น่าจะได้นะครับ ไข่โส ไข่โส
หุ้นจีนตัวใหญ่หมดตัวใหญ่หมดนะหุ้นจีน
นะ พอละอย่าอย่ามากกว่านี้นะ
โอเค
ถ้ามากกว่านี้แล้วพอร์ตจะมีปัญหานะฮะ
ดู ดูไม่ทันอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยแล้วเราดูงี้สูงไงอันนี้อันนี้เห็นไหมฮะต่ำเห็นไหมฮะเนี่ย
ส่วนหุ้นอเมริกา ค่ะ ค่ะเห็นค่ะ
เราดูเงี้ยสูงเราดูฝั่งนี้ต่ำไหมฮะ ต่ำไหม
ระยะยาว
เนี่ยมาจากสี่ร้อยเออเราจะได้ แล้วก็โอ้ยขึ้นมาอยู่ที่ฐานเลยเงี้ยมันก็ซื้อได้แต่เรามาดูเงี้ยโอ้โหมันแพงเนี่ย
ถือได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันแพงก็ อะไรที่มันจะง่ายง่ายคือว่าหลังจากที่มันสูงไปสี่ร้อยแล้วมันก็จะง่ายเหมือนหุ้นอเมริกานะฮะ หุ้นอเมริกาตอนนี้เหมือนก็ง่ายแต่แต่เล่นแล้วไม่ได้ตังค์ ได้ตังค์ยากนะครับ เพราะความสูงของมันนะฮะมันทำให้คนคิด เซียนเนี่ยมันสำคัญคือเซียนเซียนไม่คิด เซียนรุ่นใหญ่นะ conservative นะจะออกจากหุ้นอเมริกากันแล้วนะพวก conser หน่อยนะ ก็ของเราที่ยังแนะนำอยู่ก็เป็น Apple นะครับเราก็คาดว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ย จริงๆพี่พูดมาตั้งแต่ตอน iPhone สิบหก แล้วนะว่าจะมีชิป เอ ไอ ครับ แล้วมันก็ มาแล้วดูเนี่ยก็คือถ้าดูต่ำดูนี่ เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี มันเนี่ยมันอยู่ที่ต่ำอยู่เห็นไหมฮะมันยังไม่ได้อยู่ข้างบน แบบนี้แล้วก็ถือถือได้แล้วก็อันนี้
อืม
break new high แล้วใช่ไหมสองห้าศูนย์มันก็คือง่าย
ค่ะ
ง่ายไปว่าถ้าเราถ้ามันอยู่ดีๆมันหลุดลงมาตัวเดียวเราก็ต้องยอมนะฮะ คือพอที่สูงแล้วเออพระเอกของเราก็จะถึง หนึ่งพัน แล้วนะฮะคืนนี้ก็น่าจะไปต่อนะ
โอ้ เอ เอส เอ็ม แอล เหรอคืนนี้ไปต่อนะ
เอสเอ็มแอล นะ
<laughs> คืนนี้ไปต่อนะ เอเอสเอ็มแอล
ก็น่าจะไปต่อนะเพราะว่ามาทรงเดียวกันเลยเนี่ย เรานับตรงนี้ก็ได้แค่สามไง
อืม
เนี่ยหนึ่งสองสามอาจจะเจอปรับใหญ่ทีแล้วก็สี่ห้า
ค่ะ
คือทรงแบบนี้ต้องทำ new high นะครับเนี่ย
เดย์
มันเห็นไหมว่าถ้าคุณดูเนี่ยมันต่ำอันนี้มันเห็นไหมฮะมันต่ำเห็นไหมเนี่ย
อ่าชกขึ้นอืม
เออมันอยู่ที่ต่ำแล้วมันก็ไม่เคยถ้าต่ำแล้วไม่เคยต่ำกว่าไง เนี่ยพอมันลงมาต่ำแล้วพอมันตัดปึ้งแล้วเนี่ย
ค่ะ ต้องทำห้า
มันก็จะเป็นอืม ถ้าดู channel นี้ก็ประมาณ ตรงนี้ยังมี upside ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
พันสอง โอ้โฮ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณ
ทำเสียงนักลงทุน <chuckles>
ตัวเลขเนี่ยก็คือว่าแล้วถ้าเกิดสัญญาณ
ค่ะ
reversal คือ คืออย่างน้อยคุณเห็นแท่งแดงหนึ่งแท่งของ time frame month เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้นะฮะ
ของเดือน อ๋อ
คุณต้องขายอะแล้วก็ลงมาซื้อใหม่ นะครับแล้วแล้วจะสังเกตว่ามันห้านะ
ค่ะ
มันยาวนะ
แล้วแท่ง
มันจบนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแท่งเนี่ย
มันเออมันยาวแล้วคือคือถ้ามันจบรอบนี้มันจะมันจะยาวแล้ว มันจะปรับฐานใหญ่ได้
ค่ะ
แต่ปรับฐานใหญ่เนี่ย
แต่ถ้า
คนที่ที่โซนมาแถวแถวเนี้ยแปดร้อยเนี่ยก็จะไม่ไม่โดนนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เรื่องเอไอเนี่ยยาวมาก
ทีนี้ถ้าแท่ง Day คือย่อซื้อล่ะคะ ถ้าแท่ง Day ย่อซื้อหรือยังไงคะตอนนี้
อ๋อย่อย่อซื้อย่อซื้อ คราวนี้ก็คือว่าเวลาซื้อซื้อซื้อให้ผ่านตรงนี้
แท่ง Day ใช่ไหมคะ?
<coughs> ปานแปดสองหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการที่เราทำทุกครั้งนะฮะ
ค่ะ
ถ้าทุกครั้งเราทำได้ทำได้สักครั้งหนึ่งครั้งต่อไปเราก็จะทำ อันนี้เราเรียกว่าหุ้นมีเทรนด์ใช่ไหมฮะ ทำให้เสร็จนะฮะตั้งแต่เบรกเนี่ยเบรกใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะก็ใส่เข้าไปแปดร้อยใส่เข้าไป โอ้โหมีเวลานี่ต้องสัปดาห์หนึ่งให้ซื้อยังไม่ซื้อมาซื้อแถวนี้ก็ยังครับไม่มีเวลาให้อีกเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะกำไรไปว่า ถ้ามันเกิดการปรับฐานตัวนี้เราไม่โวยวาย ถ้าเราโวยวายเมื่อไหร่เราจะไม่กำไรนะ
อืม
ก็ไม่ต้องดูมันอย่าไปดูมันอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าเราหุ้นเนี่ยมันมาจากพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้มาจากเทคนิค
ค่ะ
เทคนิคมันเอาไว้ใช้เวลาที่เราหนีภัยนะฮะ นะครับ
แล้ว HIM กับกูเกิลล่ะคะ ที่ ที่มีเนี่ย CrowdStrike อะ
อ่า CrowdStrike นี่ก็
ไปดูพวกนี้เนี่ย
อันนี้ก็
<coughs>
ชัดนะว่าสุดท้ายรอบนี้ก็ต้องขึ้นทำ new high อยู่ดีนะฮะ เนี่ยมันมาจ่อแล้วเห็นไหมฮะนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นหุ้นระดับกลางนะฮะ คือหุ้นพวกนี้อยู่ในธีมหลักของ เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะครับนี่
อะย่อลงมาแตะเส้นสิบวันอา
แท่งเขียวแท่งแรกเนี่ยต้อง
เอาไงต่อ
ซื้อมาตั้งแต่วันอ่าวันวันศุกร์เนี่ยซื้อมาละแล้วถามว่าศุกร์ซื้อได้ไหมตราบใดถ้าไม่ผ่าน
วัน
high นะซื้อได้เสมอนะฮะ
วันจันทร์เนี้ย ซื้อได้ใช่ไหมคืนนี้?
แต่ถามว่ามันจะใช่ไหมไม่ใช่ไหมเนี่ยไม่มีใครรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ ๆ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำไป เรารู้ว่าเราซื้ออยู่ที่ต่ำ เอ๊ะทำไมลงมาแถวนี้ทำไมเราได้นำซื้อใช่ไหมครับเนี่ย พอแท่งนี้แท่ง week ถ้าปรับฐานเยอะเราดูแท่งเขียวแท่ง week ก็ซื้อให้เสร็จ ก็สี่ร้อย แล้วก็ อย่างมากก็เท่าทุนคิดแค่นั้นพอนะฮะ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าแล้วมันจะไปหกร้อยไปหาเรื่องเขาบอกว่าเจ็ดร้อยแปดร้อยหา research นะ ฮิมนะครับโซนซื้อของฮิมอยู่ที่สี่สิบซึ่งเราก็แนะนำนะครับ
HIM ค่ะ
ทุกครั้งที่ลงมาสี่สิบก็ซื้อ และเห็นไหมฮิมเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาสองวันละนะครับ
ค่ะ
พี่ยังมองฮิมว่าวิ่งไปที่เก่านะ
เท่าไรคะ หกสิบห้า
อ่าเจ็ดสิบเนี่ย
อืม
แล้วก็ ถ้าดูแบบนี้มีมีมีสิทธิ์ผ่านนะพยกเนี่ยเราดู frame ใหญ่นะ frame ใหญ่คือตรงนี้ เนี่ย
ค่ะ <coughs>
นะครับ แล้ว frame นี้ยก ยกแปลว่าน่าจะ high น่าจะหาย อันนี้มันน่าจะนับเป็น A B C เลยนะฮะ A B C นี้จะเป็นสามเนี่ยอันนี้ก็เป็นสี่แล้วอันนี้จะทำขึ้นห้าเนี่ย ก็น่าจะ น่าจะพิมพ์ก็น่าปลอดภัยเพียงแต่ว่ามันเป็นหุ้นเล็กบางทีมันแกว่งเยอะนะครับ
ไปเจ็ดสิบ อีไล อีลิลี่อีไลลี่
พูดพี่ว่าพวกนี้เขายังเขายังนะ
ต่อจากโคอะพี่ อ่าหุ้นหุ้นยาหุ้นยา
มันก็โอเคนะ อ่าหุ้นยาแบบนี้มันก็คือมันเป็นขาลงที่มันหลุดสิบมันมาใช่ไหมฮะ
อ่าต่างกันกับอยู่เนาะ
มันก็มายืนพี่ว่าแถวยี่สิบห้ามันนี่แหละนะ
อืม
อันนี้หุ้นยาเวลาเล่นมันต้องมี มีรายการพิเศษนะมันต้องดูว่าเขามีอะไร
อ่าอ่า
ที่จะมียาตัวใหม่ออกมาหรือเปล่าเออถ้าไม่มีมันก็มันก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ย
มีอีเวนต์อะไรอืมอืม
นะครับแล้วเราก็ไป <coughs> ควอนตัมกันนะ
เล็กอ่า คิว บี ที เอสคิวบีที
ควอนตัมที่เราไปกันซึ่งพี่แนะนำแล้วบอกว่า
ไอคอน
รู้ว่าก็น่าจะ แถวเนี้ยคือ คือรอบนี้เรามากันจากตรงนี้จริงๆสิบห้าเหรียญนะ
เข้ามาที
แล้วพอสามสิบเหรียญเนื่องจากหุ้นยังไม่ได้มีกำไรนะ
ค่ะ อ่าอ่าต้องขาย
อ่าไม่มีกำไรเพราะฉะนั้นเราก็ทยอยขายเราเราจะใช้กลยุทธ์แบบตัวใหญ่เมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีกำไรที่เป็นกำบังให้เรานะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เว้นแต่คนประเภทหนึ่งที่พี่บอกว่าเจ๊งหุ้นไทยเยอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปาเป้าเข้าไปนะ สี่ตัวเลยนะครับตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายเงินเมืองไทยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อไปเลย
ค่ะ
สิบห้าเนี่ยแล้วรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยถ้าไม่เกิดก็เหลือศูนย์อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือเราต้องนักเลง กับมันนะฮะ
หุ้นคอนตัม
ไม่มีอะไรจะเสียอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตัวตัวน้องสุดแต่ก็ขึ้นทุกทีนะ เพิ่งระดมเงินไปนะครับ ก็ ก็ยัง
คิว บี ที
ไอ้พวกนั้นไม่สำคัญสำคัญว่าสำเร็จไหมอ่าตัวนี้ก็เป็นพระเอกตัวหนึ่ง นะครับ Rigetti นะฮะ
อ่า จี ทีไอ
ก็จะปรับฐานเนี้ยเราอาจจะ ดูว่าถ้าสัปดาห์นี้มันเป็นแท่งเขียวนะฮะนะครับ เนี่ยเป็นแท่งแดงเนี้ยเราอาจจะขายกันก็ได้นะครับ รอบนี้ลงมาก็จะมาเห็นโซนยี่สิบใหม่นะ
ค่ะ
นะครับเราต้องรู้นะว่าเราเล่นอยู่เล่นอยู่กับหุ้นแบบไหนหุ้นอะไรนะฮะ อ่าอีกตัวหนึ่งก็ตัวตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ไอ คอน คิว แต่ตัวใหญ่เนี่ย ไอ คิว เป็นตัวที่พื้นฐานดีสุด
ใช่ใช่เจ็ดสิบ อืม
พื้นฐานดีสุดในกลุ่มหมายถึงว่า ตัวของ เขาเริ่มขายได้แล้วแต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะพึ่งส่วนราชการหมดนะฮะ คราวนี้รอบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ กฎหมายที่จะออกมา ของอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ที่จะสนับสนุน เรื่องเรื่องของควอนตัมแบบแบบจริงจังนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เพลินเลยนะฮะส่วนไอ้ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกกลุ่มนึงที่เราเรียนกันนะฮะ Rocket Lab นะ นี่ก็ยังขาดทุนอยู่มหาศาลอยู่นะครับ
เค แอล บี
ตัวจริงๆที่ตัวที่น่าสนใจมันคือของ อ่า ของอีลอนมัสก์นะนะฮะ
เทสลา
อาจจะยังไม่ได้เข้าเอ่ออะไรนะ จริงมีสอนด้วยนะ อะไร
อ๋อ ไอ้หุ้นเล็กเล็กเนี่ยหุ้นหุ้นเอ็กใช่ไหมฮะ
X อะไร อ่าเป็นเป็นพวกที่ที่เขาใหญ่สุดในการส่ง
ล็อกเก็ต
อ่า rocket ตัวนี้ก็
ล็อกเก็ตแหละ
อันนี้เป็น Rocket Lab อันนี้เป็นของ ของพวกเดิมเป็นพวกทหารเนี่ยนะฮะที่ออกมาทำนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของคือเราไปเรียนรู้ต่างประเทศเนี่ยแล้วก็มันเป็นอนาคตนะฮะ เราก็เรียนรู้ไป อันนี้วัน
วัน
หุ้นปั่นเนี่ย
ที่สิบสองค่ะพี่
เออ พี่ก็จะจัดให้ดูว่าเฮ้ยหุ้นมันมีหุ้นแบบเหมือนเหมือนอเมริกาเนี่ยมันเป็นหุ้นปั่นแบบนี้เหมือนว่าเราเลยไม่มีกำไรนะ
ค่ะ
มีอีกหลายกลุ่มนะคุณสนใจหรือเปล่านะไปดู X ไทย X นอกแล้วมามาเปรียบเทียบกันดูว่า X แปลว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะพระเอก หรือจะเป็นผู้ร้ายนะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วมาดูคุณสมบัติของ X ไทยกับ X นอกมันต่างกันยังไงนะฮะ
อืม
เออมันต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ก็จะมีเรื่องของ หุ้นปั่น ในอดีตว่าเป็นยังไงนะฮะ ตัวที่เฉพาะตัวที่กลต.ดำเนินการแล้วนะ
ค่ะค่ะ
นะครับก็จะให้ดูว่าเนี่ยผลผลมันเป็นยังไงมันมาจาก ทำไมถึงต้องโดนแบบนี้นะหุ้นปั่นมันแปลว่าตัวมันเองอ่ะไม่มีพื้นฐานแล้วก็มีคนมาปั่นมันนะฮะ แต่ปั่นหุ้นเนี่ยมันแปลว่าหุ้นบางตัวมันอาจจะดีแต่มีคนไปปั่นมันแต่มันเป็นหุ้นดีนะมันไม่ใช่หุ้นปั่นนะ อันนี้เราเรียกว่าหุ้น X เนี่ยเราแยกกับหุ้นเล็กสเปคใหญ่นะจะเป็นคนละกลุ่มกัน คือการเล่นหุ้นมันยากตรงนี้มันเราแยกหุ้นไม่ออกว่าเป็นหุ้นอะไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
เวียดนามก็ยังดีอยู่นะ
อ๋อไอตัว ค่ะค่ะ
อ่า ก็ยังดีอยู่นะครับยังยังไม่มีเลยวันนี้วันนี้หุ้นก็ขึ้นทั้งโลกนะ
วี เอ็น อ๋อ
เออของเรามันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้มันก็เปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้มามันต้องยอมรับสภาพก่อนให้ได้ก่อนนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าถ้า ต้องดูคำว่าถ้านะใครมีหุ้นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องจัดการ คือขายตอนขึ้นแล้วจัดการนะฮะออกมาสักครึ่งหนึ่งแล้วมารอรอการแก้ไขปัญหานะฮะปัญหามีไว้แก้ไข
ค่ะ
อย่าอยู่โดยความหวังนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยนักลงทุนพัฒนาไปเยอะมากนะครับ ไม่มีใครเกลียดหุ้นไทยนะครับ แต่การเล่นหุ้นไทยแล้วเนี่ยมันระแวง มันระแวงว่า คือมันพอไม่มีเทรนด์มันก็ระแวงเพราะเงินมันไม่ได้เข้า อย่างเราพูดกันว่าเงินเข้าประเทศไทยเนี่ยแต่ข้อที่จริงคือเงินไหลออกตลอด ต่างชาติขายตลอดนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าหุ้นไทยไม่ดีมันดีสำหรับคนที่
ค่ะ
อ่าต้อง conservative ต้องการเงินปันผล มันมีหุ้นหลายตัวที่ดีแต่คุณน่ะ ต้องการเล่นหุ้นเอาเงินปันผลจริงหรือเปล่าสองคุณวิเคราะห์ว่าหุ้นนั้นน่ะมันอมตะนิรันดร์การจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องต้อง ต้องแยกให้ดีนะครับ หรือว่าถ้าเราเป็นนักการพนันนักเก็งกำไรก็บอกตัวเองให้ให้ให้ชัดนะว่าเราเป็นอะไร อ่ะแต่ถ้าเราเป็นนักการพนัน
ค่ะ
เราไปควอนตัมป่ะ ได้เยอะกว่าหรือเปล่า
<chuckles>
เออแบบเนี้ยคือเราต้องเปรียบเทียบอ่ะนะฮะ
ค่ะ เออค่ะ
ครับเพราะเราเล่นควอนตัมเนี่ยมันเหมือนนักการพนันแต่มันโอเคนะมันดีนะ
ได้ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
มันธุรกิจแห่งอนาคตแต่อนาคตจะดีหรือไม่ดีก็ต้องรอดูอนาคตนะแต่แต่
เออใช่ไม่มีใครรู้ต้องเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจแล้วเชื่อพี่อย่างเงี้ยหรือไปฟังใครแล้วเชื่อใครมาเนี่ยอย่าไปว่าเขาเพราะว่า
ค่ะ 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 อืมอืม
พี่ออกตัวแล้วพี่เขาไม่รู้ฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามพี่ว่าพี่ว่าควอนตัมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นจริง
ค่ะ
อาจจะห้าปีหรือสิบปีแล้วมันอาจจะผิดอีกอย่างคือซื้อถูกตัวป่ะ
ค่ะ
ถ้าถูกเนี่ยพี่ว่ามันมันไม่ใช่สิบเด้งมันร้อยเด้ง
โอ้เป็นพันเด้งอะเนาะร้อยเด้งอืม
เออมันไหลเด้งเออ
ค่ะ อ่ะหุ้นที่ของอีลอนมัสจะเข้ามาคือ SpaceX นะแต่ตอนนี้เขาขายใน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 บริษัทเขาก่อน
อ่าสเปเดต
ค่ะ
อ่า
ก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจอยากเติมเต็มข้อมูลความรู้กับคุณนิพนธ์นะคะก็คือเช็คอาการหุ้น X ซึ่งจะมีทั้งในประเทศก็เปรียบเทียบให้นักลงทุนได้มองเห็นกับต่างประเทศนั่นเองก็เป็นยุคที่ต้องเรียกได้ว่าต้องรู้เลยนักลงทุนในวันเสาร์วันอาทิตย์โทษทีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนะฮะซึ่งหุ้นในอเมริกาโอ้ถ้าเรารู้แบบคอนเซปต์ของพี่นิพนธ์นะ หุ้นอเมริกานี่แบบอื้อหือ ละลานตาไปหมดเลยนักลงทุนที่จะสามารถเข้าไปเทรดได้ในเรื่องราวของหุ้น X นั่นเองนะฮะก็ฝากนักลงทุนท่านที่สนใจจะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ในส่วนของ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงหลายท่านที่จะออฟไลน์ก็แจ้งไว้ก่อนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะฮะจังหวะพอดีเลยในเรื่องราวของเช็คอาการหุ้น X อ่าซึ่งมีทั้งในประเทศกับต่างประเทศเป็นข้อเปรียบเทียบให้นักลงทุนได้ติดตามในยุคนี้พศนี้ไปด้วยกันนะฮะสำหรับเช็คอาการหุ้น X นะฮะสอบถามไปได้ที่ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ นะคะนักลงทุนก็จะได้มีความรู้กันตรงนี้อ่ะเที่ยวให้สนุกนะคะพี่นิพนธ์ค่ะอ่ะแต่วันวันนี้จะเดินทางไปไหนคะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ อ๋ออยู่อยู่ที่รถฟอเทนฮะ เดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะน่าจะเข้ามาได้อยู่นะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะพี่
ก็จะมี เดินมาไหนไม่ได้จะบอกบอกไปล่วงหน้าแล้วล่ะนะ
อ่ะ ค่ะค่ะได้ได้บอกตารางไว้ละ
พอดีจังหวะที่ไม่ได้เนี่ยมันมันอยู่บนเครื่องก็ต่อเครื่อง
ใช่ใช่
สามรอบไม่งั้นเวลามันมันไม่พอเราเราเราไม่ได้นั่งรถน่ะ
<chuckles> ไม่ทันไม่ทัน
จากเมืองสู่เมืองเราขึ้นเครื่องมาในประเทศ
ค่ะค่ะ อ่าได้ได้ค่ะ
นะครับ
ถ้านั่งรถก็ต้องใช้เวลาอยู่เป็นเดือนอะล่องไปเรื่อยๆ <chuckles> ค่ะใช่ใช่เจอฟอยอนอ่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ